จังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาด้านการเกษตรของจังหวัด ภายใต้โครงการกาฬสินธุ์กรีนมาร์เก็ต เพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิตให้กับเกษตรกร ส่งเสริมสนับสนุนให้ลดละเลิกการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร และยกระดับมาตรฐานคุณภาพสินค้าเกษตร มุ่งเน้นสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพ และสร้างกระแสการบริโภคสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ ในการดำเนินงานโครงการ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ได้รับสมัครอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านตำบลละสองราย รวม สามสิบสี่ ราย เข้าร่วมโครงการเพื่อให้ได้รับความรู้ในการพัฒนาศักยภาพเป็นเกษตรกรมืออาชีพ ด้านการผลิตพืชปลอดภัย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการอบรมหลักสูตรการผลิตพืชตามมาตรฐาน จี เอ พี อินทรีย์ และได้รับสนับสนุนวัสดุการเกษตร ได้แก่เมล็ดพันธุ์ผัก ไม้ผลไม้ยืนต้น วัสดุผลิตชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มา วัสดุทำน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยคอก และระบบน้ำ
จากผลไม้มาจากในสวนเนี่ยครับมาหมักกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่หลวงแจกมาให้นะครับ มาผสมกันกับผลไม้ในจำนวนไอ้ผลไม้สามกิโลเออ กากน้ำตาลก็ สามกิโลและน้ำสิบ สิบกิโลนะครับมักใส่กันแล้วก็ ย่ามมันเป็นแล้วก็เอาไปหดต้นไม้ในระยะพืชที่เริ่มจากตั้งแต่ที่มันเริ่มงอกขึ้นมาครับในจำนวนใส่ที่ว่า คือตั้งแต่น้อยนี่ก็ใส่แค่หนึ่งช้อนชา ต่อน้ำสิบลิตรไปหดนะครับถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เพิ่มจำนวนจากหนึ่งช้อนแกงต่อน้ำ เอ่อ ยี่สิบลิตรจังซี่ครับ
อืม อันนี้คืออันปุ๋ยคอกที่โครงการสนับสนุนแม่นบ่คะ
แม่นครับ
เอามาเฮ็ดปุ๋ยหมัก
นี่เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักกับ เอ่อเอาน้ำหมักที่ได้มามาหดของปุ๋ยหมักให้มันย่อยย่อยย่อยสลายนะครับแล้วก็ เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์
อันนี้เฟืองเฟืองของเฮาเองแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับเฟื่องเฟื่องนี่ก็ได้ไปจากหน้าครับติดเอามาเฮ็ดผสมกับใบไม้นะครับกับ
ที่เหลือ อืม
กับอืมปุ๋ยคอกแล้วก็ ให้มันหมักซะก่อนมันจังบ่ฮ้อนนะครับในการทำปุ๋ยหมักนี่แล้วก็หนึ่งเมล็ดพันธุ์ก็จะบ่ค่อยเกิด เลยจากปุ๋ยจากเมล็ดพันธุ์จากมูลสัตว์มา
ค่ะ
ก็เฮาเอามาเอามาหมักไว้ก่อนเมื่อหมักแล้วก็นำไปใส่ต้นพืชแล้วก็เฮ็ดให้พืชที่แข็งแรงขึ้นมาอีกครับ สาย
อืม
ทั้ง พี อี ทั้งระบบน้ำไอ้มินิสปริงเกอร์นะครับ
เพิ่นให้แต่ระบบน้ำ
ให้แต่ระบบน้ำ
ค่ะ แสดงว่าเรามีระบบน้ำมีบ่อบาดาลมีหยังอยู่แล้วอยู่ในสวนแม่นบ่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
มีบ่อดานเรียบร้อยเข้าแล้วครับครับ เพิ่นเพิ่นให้เฉพาะคนที่มีบ่อน้ำแล้วนะครับบัดที่นี้
ค่ะ บัดที่นี่วิธีการให้เราให้แบบใดคะให้น้ำ
ผมผมสิให้น้ำต้นไม้คือให้ให้เช้าเย็นนะครับย่ำย่ำเช้านี่ก็ให้ตอนที่แต่แต่เช้าเพราะว่าแดดยังบ่ออกมาคือมันก็จะซึมลงลึกที่มันถือแดดมายาวนานหมดมือ
ครับผมเดี๋ยวอ่าผมสิขออนุญาตเขาพีพาแล้วน้องเดี๋ยวให้ผ้ายางเบิงว่าอ่าผลผลิตที่ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโครงการมาเขาได้นำไปปลูกแล้วมีอีหยังแหน่กิจกรรมเขามีอีหยังแหน่เนาะอ่ะสิเริ่มจากหยังก่อนครับตอนนี้ อันนี้เริ่มจาก
หอมเนาะ
อันนี้หอม
หอม
อันนี้หอม อันนี้เป็นแปลงที่เขาเอาอันที่ปลูกของโครงการเนาะอันนี้เป็นหอม
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
ต้นนี้จะเป็น
ผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้ง อ๋อผักบุ้งจีนครับ
อันนั้นก็หอมแดง
อันนี้หอมแบงอันนี้ อันนี้หอมแบง
ใช่แปลงต่อไปนี่ก็ผักบุ้งจีน
อันนี้ก็ผักบุ้งจีน
ใช่
ครับไปตอนนี้เราได้รับสนับสนุนอีกมี อันนี้เนาะอีกอย่างก่อนนะมัน
เอา
มะละกอบ่
มะละกอมะละกอ
พริกพริกพริกด้วยเนาะ
พริกด้วย
อันนี้เจ้าขาย
พริกพริกอันนี้คือเก็บไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้พริกอันนี้คือเก็บไปแล้ว
แม่นแม่นนี่ที่โครงการเนี่ยจ้ะ
ที่โครงการอันนี้ก็มะละกอของโครงการ
ใช่
อันนี้ปลูกอ่ะได้อยู่ในแปลง
มะเขือ แล้วก็มะเขือ
อันนี้เคยเคยได้เก็บขายเกลือไหมครับ
กะเพรา
หรือเก็บมากิน
ส่วนมากกินจ้ะส่วนมากปลูกกิน
อ๋ออันนี้อันนี้บริโภคในครัวเรือน
ใช่
โอเคครับส่วนนี้จะเป็นของ
เอามะเขือก็มีเลยส่วน
โหระพา
เจ้าหัวอยาก
อันนี้ ประเทศ อันนี้เป็นอ่าไม้ผลไม้ผลเนาะของโครงการมะขาม
มะขามเปรี้ยว
มีทั้งหมดสี่ต้นนะครับ อยู่ครบ
ครบค่ะ
รอดตาย
รอดตาย
<laughs> รอดเมษามาได้
มุ่งหวังให้เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และวิธีคิดในการผลิตสินค้าเกษตรให้ได้คุณภาพ ช่วยลดต้นทุนการผลิต สร้างความมั่นคงในอาชีพ และรายได้ให้กับเกษตรกร สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจของจังหวัด
ขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์และโครงการกาฬสินธุ์กรีนมาร์เก็ตจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณค่ะ